ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ดเรื่อง9ทางเลือกจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรทดแทนการเผา9ทางเลือกจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรทดแทนการเผามีดังนี้ 1. ไถกลบตอซังฟางข้าวหรือเศษซากพืชเพิ่มปุ๋ยและความอุดมสมบูรณ์ของดินลดการใช้สารเคมีลดต้นทุนการผลิต 2. ผลิตเป็นปุ๋ยหมักนำเศษวัสดุการเกษตรที่เหลือทิ้งในแปลงพืชมาทำปุ๋ยหมักทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีลดต้นทุนการผลิต 3. นำมาทำอาหารเลี้ยงสัตว์นำฟางอัดก้อนจำหน่ายเป็นอาหารสัตว์หรือนำมาหมักใช้เลี้ยงสัตว์เพิ่มรายได้ลดต้นทุนการผลิต 4. ผลิตเป็นพลังงานทดแทน นำส่วนของต้นไม้หรือกิ่งไม้จากการตัดแต่งมาทำเป็นเชื้อเพลิงทำอาหารในครัวเรือนหรือจำหน่ายลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนสร้างรายได้ 5. เพาะเห็ดสร้างอาหารสร้างรายได้นำฟางข้าวหรือเศษวัสดุอื่นๆมาใช้เพาะเห็ดสร้างอาหารสร้างรายได้ 6. ห่มดินรักษาความชื้นให้ดินนำเศษใบไม้เศษฟางเศษหญ้าคลุมโคนต้นพืชเก็บรักษาความชื้นอุ้มข้าวอุ้มปุ๋ยเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์และเป็นอาหารให้สัตว์หน้าดินช่วยย่อยกลายเป็นปุ๋ยให้กับพืชลดต้นทุนการผลิต 7. นำมาทำวัสดุเพาะปลูกนำเศษใบไม้เศษฟางมาเป็นวัสดุเพาะปลูกหรือบรรจุถุงจำหน่ายลดต้นทุนเพิ่มรายได้ 8. ส่งจำหน่ายที่โรงไฟฟ้าชีวมวลในพื้นที่รวบรวมเศษวัสดุทางการเกษตรในชุมชนส่งจำหน่ายโรงไฟฟ้าชีวมวลใกล้เคียงและ 9. แปรรูปเพิ่มมูลค่าแปรรูปเศษวัสดุทางการเกษตรเป็นภาชนะเช่นกระถางต้นไม้เป็นต้น ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด